แมวอย่าฆ่าพี่นะ แมวอย่าฆ่าพี่นะ <laughs> แมว
ปัง
แมวไม่ฆ่าหรอกแมวไม่เป็น ไม่ใช่เจดมันอยู่ดีๆมือไปโดนอย่างนี้ป่ะเราก็เลยแบบ เห็นไหมเจ
เร็วยี่
แอมแอม
เป็นไงล่ะคนในใจ
พี่ทาม
คนในใจล่ะคนในใจ
พี่ทามโอ้โห
เจ๊ฆ่าเองโหวตเองจำไว้เลยเจเล่นแบบนี้โหวตเครดิตแล้ว
หนูรีบเรียนหนูใจร้อนแบบตาแรกเห็นป้าหนูแบบโคตรเก่งหนูบอกแล้วถ้าหนูเล่นจริงๆหนูโคตรเก่งหนูบอกแค่นี้แหละ
หนูพ่อหนูบอกว่า
ป้าตาย เอ้า อี
ปัง เอาลืมเปลี่ยนแมปเหรอ
ก็พี่เขาเอาแบบสาม
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นในนั้น
ตายไวมาก
มองไม่เห็นอ่ะ
ก็นัวจำเปิดไฟเลย
มีคนเดินเข้าไปเดินคนเดินเข้าไปมีมีต้ามีเจสแล้วก็มีสี สีสีหนึ่งสีชมพูสักชมพูหนึ่งอ่ะ
จำได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเพิ่งเดินเข้าไป
จำใครไม่ได้เลยอ่ะ
ห้องไหนอ่ะ
มองไม่เห็น
ห้องไฟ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 
ขวา
ห้องไฟห้องไฟ
ไม่เห็นหลายคนจะจำไม่ได้เลยสีมัน
ยังไม่ได้ทำอะไร
เจสเดินเข้าไปเจสเห็นใครหรือยัง เจสเดินคนแรกอ่ะเจสต้องเห็นดี
ไม่หนูไม่เห็นไม่เห็นมันมีคนยืนก่อนนั้นหนูสามคนมันยืนซ้อนกันอยู่ แล้วหนูก็ไปเปิดไฟแล้วพอเปิดไฟก็มีคนกด report ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศพอยู่ตรงไหน
เรายังไม่รู้เลยว่าเราเดินมากับใครบ้าง
เออไฟมันก็ดับมองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
คนก็เยอะสีก็จำไม่ได้
ทีมหนึ่ง
ไหมครับ
มันในนั้นมันต้องมีฆาตกรอ่ะคนนึง
รู้แต่ว่า
ผมไม่รู้เลยเลยผมผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้แล้วก็โดนไอ้นี่เลยเขาแจ้ง
ผมคือทีมคนไหนฮะ
ผมคือทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ชื่อในเกมมันชื่อในเกมอะ
ที่ในเกมก็ทีมไงฮะ
อ๋อเนี่ยนะทีมโรส
ทีมโรเซ่
โรซี่
ซี่ครับ
โรซี่โรซี่เพิ่งวิ่งเข้าไปเมื่อกี้
โรซี่ซี่
ผมยืนอยู่หน้าล็อบบี้
วิไม่หลิว
ใช่แน่เลยใช่แน่เลยคนนี้ไปดิวกับผ่านแล้ว
สีเขียวเป็นครับ
ไม่หลิวร้องไห้แล้ว
ใช่เขียวอ่อนนะคะ
ไอ้สีบูอ่ะสีสีบู
สีเขียวเป็นสีเขียวเป็น
ทีมหนึ่งหมดดิ
เลิกเออ
ทีมครับ
รักใคร
ทีมหนึ่งหมดแล้ว
รักใครโหวตคนนั้น
ทีมเดียวเราทีมเดียวเรา
เหลือเหลือมึงอ่ะไอ้ยิน
วอดดิ
เพิ่งเห็นขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ย
อุ้ยทำไมมีคนโหวตสองคนเวอร์ เปิดอุตส่าห์จะใจดีเปิดไฟให้สักหน่อย
โอ้ย
เออรักแหละดูออก
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอตายอีกแล้ว
เอาล่ะ จะโบยเราไหมให้โอกาสแล้วนะ ต้า ต้าทำอะไรลงไปนะ
เขาทำอะไรบ้าไม่มี
ต้าเดินผ่าน
ตรงไหนจะส
ต้าเดินผ่านศพเตยมา
ก็แย่แล้วไม่มี
ก็แย่อะไรไม่มีอะไร
เราไม่เห็นศพใครเลย
ไม่เห็นได้ยังไงอยู่ตรงเท้าเลยนะเหยียบเหยียบย่ำเป็นพรมเลย
ไม่มี เราอยู่
แค่สองคน
ฮะ
หนูปุ๊บใช่
มามาหาอะไรต้าเราอะดาวน์โหลดเสร็จขึ้นไปก็เจอต้าเดินผ่านตองลงเตยเออเตยนั่นแหละลงมา
ไม่มี
คือหนูคือหนูอยากจะบอกว่า
หนูปุ๊บไปได้สองคนคือพี่สีแดงแล้วก็พี่สีฟ้าเขาอยู่กับหนูตรงเอ่อที่เอ่อตรงเขาเรียกอะไรนะกล้องส่องดูดาวตรงนั้น แล้วก็ตรงห้องฟูกคือพี่สีแดงมี
ใช่นะก็คือเข้าห้องฟูกมาแล้วเดินลงมามีศพไง แล้วก็ไม่ report
โอเค
เราไม่เห็น
ไม่เห็นได้ยังไงปุ่มโคตรใหญ่เลย report ได้
ไม่มีบ้า
ไม่มีต้าไม่ใช่แล้วต้าเดี๋ยวเป็น
เราไม่ได้เป็น
ต้าเป็น
ไม่ได้เป็น
ทุกคนฮะเชื่อผมผมชื่อ
ทุกคน ทุกคน ใครเป็นฆาตกรอ่ะปลดฆ่ากูที
ต้านี่สีน้ำเงินหรือเปล่าอ่ะ
ต้าสีแดงเจ๊จะเป็นด้วยเหรอ
เงินสีน้ำเงิน
ยอ
ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้ดูชีพจรแบบตายปุ๊บ
อ่ะพี่
หมดเลยอะ
ใช่ปะใช่ไหม
แสดงว่าน่าจะฆ่าจริงๆ ไม่แดงก็น้ำ
ใช่ไหมตายแบบตายพอดีเลยใช่ไหม
น้ำเงิน
ศพอยู่ทางขวาขวาทางยาว
เราเราเดินลง
สีแดงต้าต้าเป็น
พี่ลี่พี่ลี่สีอะไรหนูจะได้ฆ่า
เราเดินห่างมาจากเตย
โห
เฮ้ยฆาตกรมันโหวตกูสามคนเลยเนี่ย
ฆาตกรกี่คนละขอถาม
ฆาตกรสามคน
ฆาตกรสามโหดจัดแพ้แน่
ทีมสองเป็นครับ
ช็อตเมื่อกี้คือ คือเฮี้ยมากอะท็อปแม่งแม่งเดินขึ้นมาแบบมันอยู่ตรงเนี้ยมันดาวน์โหลดอยู่ตรงเนี้ยดาวน์โหลดอยู่ตรงเนี้ยใช่ปะแล้วมันก็ แล้วก็แบบกูคิดว่า เอ้ยมันน่าจะไม่มีคนอยู่ข้างล่างหรอกกูก็เลยฆ่าซะเลย
ปัง
สรุปโอเคชิบหาย
นั่น
มันเหลือฆาตกรกี่คนนะ
เคพูดจะพูดเข้มครับ
เมื่อกี้ผมอยู่กับเทอร์โบครับ
เมื่อกี้ผมอยู่กับคนชื่อแมรี่ฆาตกรถ้าเหลือสองคนแน่
แสดงว่ามันมันมีสิทธิ์เหลือสองคนหรือเปล่า
แล้วเจ๊เจอตรงไหนอ่ะ
อันนี้เจอตรงเจอเจอตรงไอ้เนี่ยข้างหน้าข้างออกจากไอ้เนี่ยห้องไฟไปอ่ะ
เลิก
ตรงที่ลากเสาอ่ะ
เลิกลากเจนเลิกลาก
คน
ข้างหน้าห้องน้ำมันอ่ะ คือก่อนหน้านี้เห็นเห็นสีชมพูกับสีสีฟ้าไปด้วยกันใช่ปะไปทางซ้าย
ผมอยู่กับเทอร์โบ
ไม่รู้ว่าสีฟ้ากับสีชมพูไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
เอาไงดี
ผมผมไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
พี่ พี่ไม่ได้อยู่กับสีฟ้าเหรอ
อยู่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 
ไปไปอยู่ตอนนี้อยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยฆาตกรสองปะ
แถวต้นไม้ครับ
อ่าฮะใช่ใช่
ใช่ไหมพอตอนแรกหนูเดินสวนไปพวกพี่ไปทางซ้ายอ่ะ
แล้วใครอ่ะมึงกูยิ่งโง่อยู่
สีฟ้าอ่อนครับ
เป็นไปได้
เป็นไปได้พี่ลี่อยู่กับใครพี่
ถ้าสีฟ้าอ่อนก็ต้องไปกับพี่ลี่เหรอ
เดี๋ยวสีฟ้าฟ้าอ่อนนี่นี่นี่อันไหนอ่ะมีคนเดียวเนี่ยนะ
กิมสามพี่กิมสาม
แสดงว่าพี่ลี่พี่ลี่ไปกับพี่สีฟ้าอ่อนเหรอ
ไม่ฟังก่อนอย่างนั้นเขาก็ฆ่ากูตั้งนานแล้วดิเดี๋ยวเขาเลี้ยงกูวะ
ผมผมเพิ่งเล่นครับผมเล่นไม่เป็น
หรือว่าพี่ฆ่ากันแล้วพี่ก็อะไรหนูงง
มึงแต่เมื่อกี้กูวิ่งไล่เขานะเว้ย
เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอเขาได้ฆ่าพี่เป็น
ผมเพิ่งเล่นไงผมก็เลยอยากหาคนอยู่ด้วย
พี่เป็นทุกคู่หรือเปล่าเป็นทั้งทั้งคู่เลยหรือเปล่า
หรือเปล่านะ
เราก็แย่
นะไอ้เหี้ย
ถ้าเราเราไม่ report เราแล้วใครคิวเดียวเราก็ชนะเรา
อืมเมื่อกี้ก็เล่นอย่างนี้แหละตอนแรก
เป็นแน่ๆเจ๊
เธอจะ
เอาไหม
เดี๋ยวเราจะเป็นหลายตาขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้อะไรก็เป็นไปได้
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่สงสัยสีฟ้ากับสีชมพูเขาไปด้วยกันอ่ะแล้วเขาก็ไปฝั่งซ้ายแล้วนี่ก็เจอแถวฝั่งซ้ายพอดีเลยอ่ะ
ผมเจอวันเคผ่านผมไปอ่ะ
เอาเจส
ใครบอกเอาเจสนะ
เจสพี่เจสเจสพี่เลย
เฮ้ยเราก็แย่แล้วไม่ใช่เดี๋ยวแพ้
เนี่ยเอาเอากูโหวตก็ได้เอากูไม่ได้โหวต
เอ้า
เรียบร้อย
ถ้าถ้าเนี่ยถ้าถ้าสีฟ้าเป็นจริงๆแสดงว่าเราจะต้องอะไรนะ
มึงว่าสีฟ้าไม่ได้เป็น
ผมมีสแกนนะ
เนี่ย
เจนแม่งเจนแม่งจะเอาให้ได้ปะเจนแม่งยังรอดอยู่อ่ะคนไม่สงสัยเจนได้ไงวะไม่ของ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 เราอ่ะคือมันของกูคือมันชัดแบบมันชัดเกินไปอ่ะเพราะว่าแบบท็อปมันยืนดาวน์โหลดอยู่ตรงเนี้ยเออ <laughs> แล้วเราฆ่าอยู่ตรงนี้คือเราไม่คิดว่าเรามองไม่เห็นว่ามันมีคนอยู่เราก็เลยฆ่า
มึงอยู่ตรงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ตรงทางหน้าออกมาจากยานอะไอ้เหี้ยกูก็เดินหาแม่งขึ้นปุ่มสีแดงแล้วศพอยู่ไหนกูไม่เห็น
พี่ลี่พี่ลี่ self report หรือเปล่าพี่ลี่อยู่ตรงไหนอะหนูอยู่แอดมินใช่ป่ะแล้วหนูก็จะหนูก็ดูไอ้นั่นแล้วก็เห็นมีคนอยู่ storage สองคนนะ
เอ๊เจสเราอยู่แอดมินนะเราไม่เห็นเจสเลยนะ
ไม่เราอยู่แอดมินไม่สาบานพูดจริงเราเจอพี่ลี่ด้วยตอนแรกอะเราก็ดูแอดมินพี่ลี่เห็นหนูไหมถ้าพี่ไม่เห็นก็คือแบบ
กูตัดสินใจแล้วกูโหวตแล้ว
โกหกแล้ว
ไม่รู้ไม่ชี้
พี่ลี่เป็นกับพี่สีฟ้าหรือเปล่าอะ
เจส
แล้วน้องอยู่ตรงไหนอะ
ก็เห็นกันอยู่ถ้าถ้าสมมติเจสเป็นกูโคตรโง่เลยเนี่ย
เอาเลยพี่สู้
ใครอ่ะพี่ลี่พี่ลี่อ่ะพี่ลี่บอกว่าใคร
จะบอกนะว่ากูโง่อะ
ผมเจอ
พี่ลี่บอกมาใคร
สีส้มคือใครไม่สีส้มคือใคร
แมวไอแมว
ทีมห้า
ไอแมว
ไอแมว
อยากกระชากคอเสื้อมากเลย คนด้วยอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยแมวเป็นเหรอ
อะไรวะเพิ่งเจอทีมเมื่อกี้เนี่ย
ว้าว
ชนะแล้ว
ทำอะไรลงไป
ทำไมทุกคนทิ้งหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้เจสไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ผม ไม่มึงเมื่อกี้คืออะไรรู้ป่ะตอนเจอเจสอะ
ไม่อยากเป็น
ตอนเจอเจสอะคือกูก็ไปดูนั้นอะคือชีพจรยังไม่มีใครตายกูรู้ว่าไม่ใช่เจส
ใครไม่ปิดไมค์อ่ะ
มาพร้อมค่ะแล้ว
ปัง
จะด้วยเราจะฆ่าผม
เฮ้ยพี่ทำอีกแล้วทำไมไม่ฆ่าพี่ทำอีกแล้ว
สีฟ้าคือใครอ่ะทีมสักคน
ทำไมไม่พี่ทำเล่น
มีไทม์หนึ่งด้วย
สรุปทำไหนนะ
ไม่รู้ไม่รู้ทำไหน
จะสอบที่ไหนคะพี่พี่เตย
ไม่รู้เหมือนกันมันมืดอ่ะ
อ้าว
เห็นมันขึ้นสีแดงๆ
แมปแมป
อยู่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 ทางไหน
ตรงไหนตรงไหน
เออตรงไหนของแมปตรงไหนของแมป
ลงมาข้างล่างก็จะเป็นแบบอะไรอ่ะ
ฮะ
ของวงกตเหรอ
กันน่ะ
พี่ท็อป
ขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้นะคุณคุณไทม์กับคุณเขาชื่ออะไรนะ
สีอะไรอ่ะเออเตย
คือเมื่อตะกี้อยู่ห้องเมื่อตะกี้เจอกันตรงห้องห้องที่มันเป็นห้องส้วมมั้งรู้สึก เราเห็นเขาเดินลงไปกันสองคนน่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่า
ทุกคนฟังหนูก่อนจะเล่าอะไรให้ฟังตอนเริ่มเกมมาหนูมาเกิดไอ้ตรงที่มันเป็นไอ้บันไดที่มันพับลงที่มันไปมาไปมานั่นแหละตรงนั้นน่ะแล้วทีนี้ <coughs> หนูอ่ะเห็นว่าพี่ทามอ่ะเขายังเข้าไปก่อนแล้วทีเนี้ยเห็นสีเขียววิ่งตามไป
เขียวไหน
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 พี่วิกเตอร์เหรอ
เขียวไหนอ่ะ
เขียว
ทีมหนึ่งเหรอทีมหนึ่งทีมสอง
วิ่งตามตรงไหนอ่ะ
เขียวอ่อน
วิ่งตามตรงไหนลูก
ก็คือไอ้ตรงอ่าหนูเกิดจากห้องส้วมอ่ะเขาวิ่งผ่านห้องส้วมไปกับพี่ทาม
อืม
อ่าแล้วก็มาเจอน้องสินะ
หนูดูหนูดูกล้องอยู่
จำได้ว่าทำหนึ่งส่วนตรงห้องส้วมแค่นั้นแหละแล้วก็เปิดไฟ
เราเชื่อคนง่าย
ทำไมทำหนึ่งไม่ไปเปิดไฟอ่ะ
เรามีเขา
แล้วทำไมเขาปิดไฟกันหมดเลย
หนูคิดว่าเป็นพี่ท็อป
ทำไมทำหนึ่งไม่ไปเปิดไฟไฟก็อยู่ข้างล่างเองทำหนึ่งไม่เปิดไฟ
อ๋อหนูเหรอหนูวิ่งขึ้นไปข้างบนมันเพิ่งดับว่าหนูกำลังจะวิ่งมาเปิดไงมันมีเขาเปิดแล้ว
เอา
กดว่าน้องเป็นน้องฆ่าเอง
ไม่หนูไม่ได้ค่ะหนูไม่ได้โหดหนูไม่เห็น
บวกคนในใจเขาบวกคนในใจเขา
รักใครวะคนนั้น
บวกคนในใจเขาบวกคนในใจ
พี่ท็อปพี่ท็อปดังนั้นหนูถึงโหวตพี่อะ
skip
skip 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 skip
อุ้ย
เกือบแล้วมันก็จะยังมีคนโหวตหนูอยู่นะหนูไม่เคย
ตายแล้วนะเราอะตายแล้วนะ
ทำใครเลย
ไม่เชื่อเจด
ปัง
ขอขอฆ่าเจดก่อนเผื่อไอ้นะ
อยู่ตรงไหน
ฆ่าท็อป
เจอสีน้ำเงินตายครับ
เจอตรงไหนครับ
คือผมเพิ่งเล่นผมไม่รู้ว่า map มันชื่ออะไรแบบประมาณไหน
ตบน้ำหน้าพี่ท็อป
อยู่ส่วน
เรา skip กันเถอะ
ลืบไหนอยู่รูปไหน
เอาใครครับ
เดินผ่านแบบเป็นทางยาวๆแล้วผมก็เจอ
ตาครับ
โอ้ยทางยาว
คา report ครับ ผมอยู่
ใครอะ
เอาครับ
จริงเหรอ
ครับ
จริงเหรอพี่แมวไม่ใช่พี่ข้าเหรอ
ผมอยู่กับเตยเนี่ยอยู่กับเตยเนี่ยเห็นมันฆ่าต่อหน้าเลย
ใช่ใช่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออจริงเปล่า
จริงเขาเป็นคู่เปล่าเขาเป็นคู่หรือเปล่า
เชื่อเตยไม่เชื่อพี่แมวเตยจริง
เฮ้ยอยู่ด้วยกันจริง
อ่าโอเคได้
ไม่ใช่หรอ
หรือเปล่า
เอ้า
ๆเอ้าแล้วมึงไปเห็นได้ไงถ้ามึงอยู่ด้วยกันอ่ะแมว
แล้วมันหนูเปิดตู้เซฟไม่ได้อะหนูเปิดไม่เป็น
ไม่ทันไกลจัง
เออพี่ก็เปิดไม่
เซฟมันเปิดยังไงอะ
สีส้มเหรอ
หมุนไปทางซ้ายทางขวาไม่ได้อะ
ใช่แล้ว
หนูหมุนไม่ได้
เออใช่เขาอยู่กับเธอ
หนูทำยังไงอะ
เออจริงปะไอ้
ตัวหน้าเลยเหรอ
หนูโหวตพี่ท็อปได้ปะ
ท็อปตายเจด
พระอ่อนครับ
หนูอคติยายคนตาย
พี่ลี่ไม่ได้เป็นพี่ลี่
พี่ที่ไม่ได้เป็น
พี่ลี่ไม่ได้เป็นเฮ้ยแต่แต่เมื่อกี้น้องอยู่กับพี่สีฟ้าบ่อยมากเลยนะเขาไม่ฆ่าเลยอ่ะ
อ่าแสดงว่าพี่สีพี่สีฟ้ามีอะไรจะพูดไหม
ครูดาว
คือตั้งแต่รอบแรกที่อยู่ในห้องปืนเหรอสองคนเขาก็ไม่ฆ่านะ
พี่พี่พี่สีฟ้าเป็นเปล่า
แต่เขาไม่กล้า
เอ็ดมึงโหวตตัวเองไปเร็ว
ฮะ
พี่สีฟ้ารู้จัก
เอาเหลือหนูคนเดียว
พี่สีฟ้าคือใคร
ใช่เจคนเดียว
อ่าแล้วหนูโหวตคนนี้ดีกว่า
คนในใจคนในใจคนในใจ
โอ้ย
ไม่โหวตเขาอ่ะเอ้าไม่โหวตเขาทำไมนี่เขาดูออกจะเป็นคน
ใช่พี่แมวว่าจะเป็น
เออใช่ปะพี่ก็โหวตแมว
ว้า
ๆใครฆ่าหลิวใครฆ่าใบหลิวพูด
โอ้ my god
เลย ผมเจออยู่ตรง
หนูมีเอ่อบอสสำคัญอย่างหนึ่งอ้าวขอโทษไม่มีละ ตอนแรกนึกว่าเป็นพี่สีน้ำตาล เพราะว่าวิ่งขึ้นจากหนูไปไง
สีน้ำตาลใช่ปะวะ
สีน้ำตาลตาย
อ้าวแล้วนั่นสีอะไรอ่ะปอนอ่ะ
ปอนปอนสีแดงแดงน้ำตาลนะ
สีแม่งยากมากเลยว่ะ
มันชื่อมันชื่อสีมารู
ไม่พี่พี่ชาหนูน่าจะเป็นคนเริ่มเกมที่หนูบอกตอนแรกว่าที่ฆ่าพี่ไทม์
ใครอ่ะ
แล้วเขาคือ
สีเขียวนะสีเขียวอ่อน
สีแดงนะ
สีเขียวอ่อน
จะวิ่งกันนะฆ่าเอง report เองเหรอ
บอกตอนต้นเกมไงว่าเขาไปกับพี่ไทม์สองคนแล้วพี่ไทม์ตาย
ใช่ไหมครับคุณวิกพูดสิ
ไม่ใช่ผม
ผมไม่รู้ผมเล่นอยู่ตรง
เดินออกไปคนเดียวผมไปกับพี่เขาแต่ว่าผมแยกออก
มันก็มีโอกาสนะเพราะว่าพี่ไปกันสองคนอะไม่ไม่ได้หมายความว่า คือแยกทางกันจะฆ่ากันไม่ได้
สิบสองกัน
ผมเห็นชมพูอ่อนเดินไปกับ
คือเนี่ยตั้งแต่ดูมาคือฆาตกรอาจจะยังไม่ออกเลยนะ ถ้าคือโหวตผิดคนนึงคือจบเกมเลยนะน้อยยังไงก็สีเขียวอะแค่นั้นแหละอันนี้
น้องเองเปล่า น้องโบยเปล่า
ไม่นะหนูไม่ได้โบดเพราะหนูไม่ไม่ได้อยู่กับใครแล้วก็ไม่ได้ฆ่าใครเลยด้วยซ้ำ
อ้าวหนูเป็นเหรอหนูบอกไม่ได้ฆ่าใคร
หนูเก็บไว้เหรอหนูเก็บไว้เหรอ
โหวตหนูเลยอะโหวตหนูเลยอะหนูให้โอกาสโหวตหนูเลย
ชมพูอ่อนเดินไปกับสีม่วงนะครับ
เอาตามตรงหนูไม่รู้สีสีไหนเป็นสีไหนขอโทษ
โหวตสีเขียวนะจะโหวตหนูโหวต
เดินไม่ดูแมปเลยต้าพี่ต้าพี่ต้าอะไรพี่ต้า
ฮะ
พี่ต้าใคร
พี่รีบบอกใคร
ไม่รู้กูยิ่งโง่ๆอยู่
ชมพูอ่อน
เขียวอ่อน
บอกคนในใจบอกคนในใจบอกคนในใจ
ไอ้แมวเป็ดปะวะ
กูโหวตกูแล้วกัน
โหไอ้แมวแม่ง
หนูไม่ได้เกิดใครนะหนู
โอ้ยตายไม่ได้โหวตตัวเอง
ไม่มีใครโหวตหนูเลยเหรอ
ฝั่งซ้ายเป็นคนดีป่ะ
มีคนคิดเหมือนปอนด้วยวะ
อะไร
ถ้าไม่ใช่คือจบเลยนะ
อ่า
เล่นบันไดแล้ว คนเล่นบันไดครับผม
ปัง